Hi Hi สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราก็มาวัดที่สองนะคะ เขากำลังมีพิธีสวดมนต์กันเลย บรรยากาศภายในวัดสวยมากๆนะคะ ได้ยินเสียงสวดมนต์นะคะ เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ ดีมากๆ สงบมากๆเลยนะคะ วัดนี้มีอายุ100 กว่าปีแล้วนะคะ วันนี้เขามีงาน มีสวดมนต์ มีจัดนิทรรศการขายของ แล้วก็มีงานแสดงสินค้าเยอะมาก นี่ด้านในคือสวยมาก ผู้คนเยอะแยะเหมือนเดิมนะคะทุกคน ติดคนบ้าง <laughs> อันนี้ต้องทำใจ อันนี้มุมสวยมาก พระอาทิตย์กำลังจะตกช่วงเย็นนะคะ อิ่มเอิบกันน่าดูเลย แล้วก็เดี๋ยวมีบรรยากาศด้านนอกขายอาหาร ขายสินค้าโอท็อป ขายแบบธรรมชาติสุดๆนะคะ เราเข้ามาไหว้พระ เดินชมบริเวณวัด สวยมากๆนะคะ จะถ่ายยังไงให้เพื่อนๆเห็นว่าสวย ขอโทษจริงๆนะคะ ไม้เซลฟี่ ก็ไม่รู้จะเอามาอุปกรณ์ <laughs> คือพลุงพลัง เอางี้ดีกว่า เป็นการถ่ายวิดีโอที่พลุงพลังนะคะ แล้วก็ผู้คนเยอะจะหลบเลี่ยงก็ค่อนข้างยากนะคะทุกคน จะบรรยากาศด้านหลังก็คือจะสวยงามมากๆ จะถ่ายยังไงให้ทุกคนเห็นว่างามแค่ไหนนะคะ วัดที่กรุงเทพ เดี๋ยวเอาเป็นว่าถ่ายหน้านิสาเสร็จแล้วเดี๋ยวนิสาจะถ่ายบรรยากาศวัดโดยรอบให้เพื่อนๆเห็นกันอีกรอบเป็นอีก EP ย่อยๆดีกว่าเนาะ EP 1 ก็คือจะมาเมาท์มอยบรรยากาศที่เรามาเที่ยวที่กรุงเทพนะคะ เราไปวัดพระแก้ววัดอรุณ แล้วก็กลับจากวัดอรุณเราก็เดินจากท่าพระจันทร์เดินมาเรื่อยๆ จนมาเจองานอีกงานหนึ่งเป็นมหาธาตุวิทยาลัยนะคะ ด้านในก็คือมีวัดที่ท่านกำลังจัดพิธี โอ้ยพูดอะไรไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลย คืองงกับตัวเองเหมือนกัน <laughs> เอาเป็นว่าบรรยากาศที่นี่สวยมาก มีสวดมนต์อยู่นะคะ เดี๋ยวจะดูด้านหน้าแล้วปักหมุดให้ว่าที่นี่เรียกว่าอะไร คือเดินกันมางงๆ เสร็จ อ้าว มีงาน แล้วก็เดินเข้ามาถ่ายรูป เอาเป็นว่าเป็นการเข้ามาแบบบุญนำพาเอาดีกว่า เพราะว่าจัดงานด้วย ตอนแรกก็เข้าใจว่ามีงานขายของ อ้าว มีสวดมนต์ มีไหว้พระ เมื่อกี้เห็นน่าจะเป็นพระธาตุเนาะ ที่เห็นกันไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ บ๊ายบาย Have a nice day นะคะ มีความสุขมากนะคะ แฮปปี้กันทุกคนนะคะ